เอาละแล้วก็มาพบกับอีกคู่ต่อไปบอกเลยว่าคู่เนี้ยก็ไม่แพ้คู่แรกคู่สองเพราะคู่นี้คือคู่ที่สามกว่าจะเข้ามารายการได้เนี่ยไปเติมหน้ามาประมาณ15
อ่า
นาทีต้องเรียกเข้ามาเต้มา
เฮ้ยแต่แขกเขาเยอะมากนะวันเนี้ย
แล้วค่อยเติม
ใจเย็น
เคยแบบว่าได้สูงสุดกี่ดื่ม
200ดื่ม
โอ้โห
200 เลย
เรานะฮะ
ของหนูเหรอ500
โอ้โห
กว่าดื่ม
500 กว่าดื่ม
วันนึงนะ
ใช่วันเดียว
วันเดียว
โอ้โห อยากเห็นหน้าเทพบุตรท่านนั้นจริงๆจิตใจท่านทำด้วยอะไรเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวกันดีกว่าเริ่มฮะเราฮะ
โอเคเราชื่อ
สวัสดีค่ะชื่ออิ่มเอมนะคะ
อิ่มเอม
อิ่มเอมค่ะ
สัดส่วนฮะสัดส่วนโอ้โหใหญ่บอกเลย ไอ้อะไร
อย่าพูดอย่างนี้ดิ
อ่ะสัดส่วนฮะ
สัดส่วนเหรอ32 28 37ค่ะ
โอ้โหเราฮะ
สวัสดีค่ะชื่อแอนนะคะสัดส่วน34เอว26แล้วก็สะโพก36ค่ะ
เราน้อยใจไหมเวลาหันมาเจอเพื่อนโอ้โหอย่างเงี้ยน้อยใจไหมมีไหม
มัน ก็เสียใจแหละอุ้ยทำไมใหญ่จังแต่บางทีแต่ก็ขอโทษนะบางทีลูกค้าก็ชอบแบบไม่มีไง
ใช่
ใช่ถูกต้อง
นี่เป็นไง
ใช่ใช่
อย่างเราชอบแบบไหน
อย่างผมไม่ติดอะไรได้หมด
ได้หมด
ผมไม่ติดผมเป็นคนที่ไม่เรื่องมากขอให้ได้อย่างเดียว
อ่า
ไม่เรื่องมากไม่ติด
เออเว้ย
อย่างพี่อะพี่พูดอะไรพี่นึกถึงคนที่บ้านนะพี่พูดให้ดีนะหอม
เออ
นมเล็ก
เออ
เรียบร้อย เรียบร้อย
ยังไม่ได้พูด
แล้วร้านที่พี่เคยไปอ่ะพี่เคยเจอน้องน่ารัก
อ่า
แบบนี้ไหม ก็มีแล้วพี่ทำอะไรเขา
มี
เวลาพี่เรียกน้องมานั่ง
ก็นั่งคุยกับเขาไงปกติเราก็ดูแลเขา
อ่ะ แล้วอย่าง
เนี่ยก็อย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างเนี้ย
สมมติถ้าเกิดว่าพี่นั่งเฉยแล้วน้องบอกว่าเล้าลมพี่อ่ะเต้น้องหน่อยอ่ะพี่มีอาการไง
อ่า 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 ฮะ
อาการพี่ไง
เฮ้ย พี่ไม่มีอาการอะไรอยู่แล้ว พี่เฉยๆปกติพี่ธรรมดา
จริงหรือเปล่า
ไม่
จริงเหรอ
อืม
มีอาการเลยเหรอ
ไม่มีโอ้โหเราใจเราจิตใจเรา
ไม่มีเลยเหรอ
พอแล้วหนูเอ้ยไป
เราเคยเจอเวลามีอะไรกับแฟนเนี่ยท่าที่ผู้ชายแบบว่าจัดเราแบบโหดร้ายที่สุดในชีวิต ที่เราเคยเจอมาว่า
อืม
ต่อจากเนี้ยมึงจะไม่ได้กูอีกต่อไปแล้ว
อือหือ
มีไหม นี่ดูหัวเราะ
ทำไมขำอย่างนั้นล่ะ
กูว่ามี
มีเหรอ
ท่าไหน
มันบอกท่าไม่ถูกอ่ะมันชื่อท่าอะไรอ่ะ
ยังไงอะยังไง
เอางี้เอาท่าที่หนูชอบดีกว่าชอบแล้วก็
อ่ะ
ทาซานหรือเปล่า
ชอบแต่ว่าแล้วก็ไม่ค่อยอยากโดนนะท่าหมา ท่าห แล้วโค้งตัวแบบนมติดเตียงไปเลย
ไม่แล้วทำไมอ่ะ
อ่า
ตูดกระดก อย่างนั้นเลยสุดยอด
แล้วมีอะไรกับแฟนเนี่ยแฟนเคยมีอุปกรณ์ไหมเวลาจะมีอะไรกันเนี่ย
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
อะไร
โซ่
ล็อกมือเราอย่างนี้หรือยังไง
เอาล็อกที่สองอันนะที่หัวเตียง
โซ่
แล้วอย่างนี้
ใช่แล้วก็เชือกแค่นั้น
มีเซ็กกับแฟนอะท่าไหนที่แบบว่าโหดร้ายที่สุด
อ่าท่าไหน
โหดร้ายที่สุดสำหรับหนูก็ท่าหมาแหละ
ท่าหมา
ท่าเดียวกันเหรอครับ
หนูว่ามันโหดร้ายจริงๆนะ
ใช่เหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันแบบว่าไซส์แบบน่ารักอะหนูว่า
อ่า
อ่า
มันโอเคแต่คือ
ใส่น่ารักเดี๋ยว
ใช่
น่ารักหนูอย่างนี้
ใช่
อย่างนี้เหรอ
น่ารักก็คือมันก็ต้องแบบว่ามาตรฐานใจไทยแต่บางทีแบบมัน
อ่าอ่าอ่า อ่าประมาณเท่าไหร่
หนูว่า52จริงๆมันโอเคคือถ้าสมมติว่ามันใหญ่กว่า52สักหน่อย
อืม
อ่า
นึงอะแล้วถ้ามันยาวคือใหญ่หนูก็โอเคนะ
อืม
โอเค
แต่ถ้ามันยิ่ง
อืม
แต่ยาวไม่ไหว
มันยาวแล้วท่าหมาพี่ลองคิดดูดิมันแบบโอ้โห
มันแบบยังไง
มัน
สุด
มันจุก
มันจุก
นี่
จุก
มันก็
มันไม่ได้อ่ะพี่มันจุกจริงๆมันจุกจนต้องร้องขอชีวิตอะร้อง
ใช่เหรอวะ
มัน
ขอร้อง
สะเทือนเลยใช่ไหม
สุด
แล้วท่านี้อ่ะท่าแบบว่าอย่างงี้
หนูนึกออก
อุ้มแตง
อย่างงี้อย่างงี้
หนูชอบมาก
เหรอ
ไอ้คุณแต่
เลยอย่างเงี้ย หนูชอบหนูชอบหนูชอบ
เอ้ย นี่มันคือท่าโปรดพี่
หนูชอบมาก
ชอบไหมชอบไหม
ชอบหนูชอบ
เหรอ
ไป
มันฟินไหม
หนูว่ามันดีหนูยกให้เป็น
ปีน
the best ในท่าเนี้ย
อันนี้เลยไงแล้วเคยโดนผู้ชาย burn จนเสร็จไหม
โอ้โห นั่นแหละสิ่งที่ต้องการ
แล้วเราเคยโดนแบบว่าเคยโดนแบบคาชุดไหม
อันนี้ก็คือที่สุดแหละสำหรับหนูหนูอาจจะไม่ได้มีโซ่แส้กุญแจมือเหมือน
อ่า
อ่
อ่า
ฝั่งน้อง
า
แต่ของหนูคือสำหรับหนูเนี่ยหนูว่าชุดคอสเพลย์นี่มันคือแบบ
นะ
มีอารมณ์มากเวลามันเห็นแล้วมันก็
เนาะโอ้ไม่รู้ว่า อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่
แล้วส่วนใหญ่เราโดนไหนเราโดนช่วงเวลาเมาไหม
ยิ่งเมายิ่งดี
เมายิ่งดี
ส่วนมากหนูจะโดนชุดไหนอ่ะพี่ถามตรงเลยเอาในตู้เสื้อผ้าหนูเปิดมาปุ๊บเนี่ยหนูจะ
เออ
ชุดหนูเหมือนชุดหนูเยอะมาก
โดนชุดไหน อ่ะเอาที่แบบชุดหนึ่งที่มันต้องมีอ่ะชุดที่ the best อ่ะแบบเห็นปุ๊บแบบอุ๊ยไม่ได้แล้วว่ะ
ก็เป็นแบบลูกไม้สีดำ
โดนแน่นอนเงี้ย ลูกไม้สีด
นอน
กระต่าย
ำ
อุ้ย
แต่ไม่ใช่แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบชุดนอนนะก็
อ่า
อ่า
คือมันก็เป็นคอสเพลย์แบบเป็นชุดกระต่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นแบบแหวกตรงนี้ด้วยนะ
อ่า อ๋อ
เออใช่ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอด ไม่ต้องถอดค่ะเราแหวกได้
อ๋อมีแหวก
มันแหวก
แหวกได้เลยใช่มันแหวกได้เลย
เอาแหวกได้เลย
ถามจริงๆนะยังอยู่ไหมชุดเนี้ยยังอยู่ไหม
อ่ะ
ยังอยู่ไหมจริงๆ
อยู่สนใจไหม
ถ้าพี่จะ inbox ส่วนตัวขอซื้อได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม
ถ้าแบบว่าอยากได้แบบไม่ซักหนูขอไปใช้ก่อน
โอ้โหยไอ้นี่เอาสักตัวแล้วนะ มันคือ ที่ชอบสีดำเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วแต่มันชอบตรงที่มันแหวกเลย
อืม แหวกอ่ะมีแหวก
แหวกได้
นะ
ไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดง่ายๆ
ถือว่าดีอ่ะเราฮะเรามีไหม
เปิดปั๊บอ่ะ
นี
ชุด
่
เป็นชุดยังไง
แต่ฉันว่าหนูชอบชุดนอนมากกว่าชุดนอนลูกไม้บางๆเนี่ยค่ะแบบว่าไม่ต้องใส่อะไรเลยนะแต่คือมันบางอยู่แล้วอะไม่ต้องใส่บาร์ใส่กางเกงในคือใส่แต่ชุดนอนบางๆแค่นั้นพอ
อืม
แค่นั้น
ชอบชอบชอบแบบนั้น
สุดท้ายดีกว่าก่อนที่เราจะติดต่อซื้อชุดคอสเพลย์น้องเขาเดี๋ยวให้น้องเขาฝากร้านกันดีกว่า
อ่าฝากร้านที่
แต่ว่าชุดซื้อนะ
อ่ะ
เออเอาจริงนี่จริงจังดิที่พูดมาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคโอเคคนละครึ่ง
โอเค
เดี๋ยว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 
ฝากร้านหน่อยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคค่ะก็ฝากร้าน Drinking Bar ด้วยนะคะ อยู่ตรงเส้นเลียบมอเตอร์เวย์นะคะ ทางไปแฟชั่นไอแลนด์หรือว่าเรียกว่าถนนกาญจนาภิเษกเส้นนี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ
อ่าครับ คือ เด่นเลยร้านเด่นเด่นเลย
ใช่ร้านเด่นเลยติดอยู่กับ
ร้านเด่นเลยมีร้านเดียวร้าน
ร้านเด่นหรือร้าน drinking
ริมถนน
จริง
กิ้ง
เราดูเด่น
Drinking Bar ค่ะ
เออ
เห็นเด่นชัด
ดูเด่น
อ๋อ
หลังคาชัดมาก
อ๋อมันคือเด่นมันเด่นชัด
ใช่ใช่เด่นชัดเด่นชัดเห็นชัดเจน
อ่า เปิดวาร์ปได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญนะ
ค่ะก็เป็น IG นะคะ ชื่อว่าโอปอบุษรา OPALBUTSARA ค่ะ
โอปอบุษรา
ใครดูเทปนี้ไป อยากถ้าอยากจะมาหาเราเนี่ยคือตั้งใจมาเลยมาจากเชียงใหม่เงี้ย คือดูเทปนี้ไปไงแต่อยู่เชียงใหม่ไง
อืม
อือฮึ
อยากจะมาหาเราเนี่ย คือ inbox เข้ามาได้เลยไหม
อ๋อ inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ทักมาเลยว่ามาหาหนูนะคะ น้องอิมเอม
อ่า
ไม่เรา
ได้เจอแน่นอน
ไปพูดอย่างนั้นอ่ะเขาจะไม่ inbox งั้นนะดิ
ทำไมอ่ะ
หนูคอสเพลย์สีดำอยู่ไหมคะมันจะเป็นอย่างนั้นไปดิ
เข่าหรือพี่
พี่จะเอาไหมล่ะ
โอ๊ย อ่ะเราฮะ
ฟาริดาพีสังค่ะ FALEEDA แล้วก็
อ่าฮะ อืม
PEESANG ค่ะ
ก็คือใคร
ก็ไปติดตามได้นะ
อ่าใครดูเทปนี้ไปอยากจะมาเจอเราก็ inbox เข้ามาเลย
แต่ให้รีบนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าน้องก็จะเยอะมากนะครับ
ใช่ ทักมาได้เลย
เยอะมากคือ
แหมดีจอเลย
ก็คือเชื่อไหมวันนี้มาตั้งแต่ทุ่มครึ่ง2
ใช่
ทุ่มอ่ะคือลูกค้าเต็มร้านเลยเยอะมากแล้วน้องก็คือแบบว่า
อ่า
คืออันนี้ต้องขอตัวน้องมานะเพราะว่าน้องติดดื่มเยอะมากจริงอยากให้ทุกคนคือดูเทปนี้ไปอ่ะถ้าใครจะมาก็คือให้
อืม
inbox ทักมาหาน้องก่อนเลยดีกว่าว่าเออวันนี้ พี่จะมานะ
วันนี้จะเข้ามานะ วันนี้นะ
ใช่ถ้าไม่งั้นอ่ะ
โอเค ว่างไม่ว่างก็ว่ากันอีกที
เพราะถ้าไม่งั้นถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆคุณมาซีซัว
ไม่ว่างไม่
อ่าไม่เจอ
ไม่ว่าง
ว่าง
นะไม่เจอ
นะเตือนไว้ก่อนโอเคตอนนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ